ตามหา โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ขับ สี่ ของเรามีนะจ๊ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ เครื่อง สองจุดสี่ วี นะคะ คันนี้ของแต่งจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คด้านล่างนะคะ หรือว่า ด้านหน้านะคะ คันนี้เป็นโช้ค Profender เราแต่งมาให้มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น เลย ใครตามหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ สายลุยสายออฟโรดนะคะ คันนี้สามารถขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะ เป็นโฟวินนั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบแปด เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า ประวัติดีรายได้พอนะคะ สามารถกู้ได้เต็มจากดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ สำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันชัดๆนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟ bi-beam แอล อี ดี นะคะ ซึ่งให้แสงสว่าง คมชัดนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ สีขาวเดิมโรงงานค่ะลูกค้าจ๋ากระจังหน้าดำตัดขาวนะคะ มาพร้อมนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวอักษร โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ โดดเด่นหล่อเหลาเลยสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้สามารถโทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ได้เลยจ้า นี่นะคะสำหรับคันนี้น้องเอเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ แล้วก็รถผ่านการตรวจเช็คโดยทีมช่าง มืออาชีพนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้น้ำมันเครื่องวิ่งยาวๆไปเลย หมื่น กิโลนะคะ สำหรับสีตัวรถนะคะ รับประกันว่าเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเราก็เก็บงานให้นะคะ แต่ว่าสาดสีไม่ทั้งคันหรือว่าชนหนักเป็นควันน้ำท่วมอันนี้เราไม่ขายนะคะ ลูกค้าจ๋า รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ลูกค้า รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้สองปีกันไปเลยนะจ๊ะ สองปีหรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ดวงไฟใสแจ๋วค่ะลูกค้าจ๋าใช้งานยาวๆกันไปเลยนะคะดวงไฟไม่หมองนะคะ ลูกค้า รถนะคะ ผ่านการตรวจรถโดนใจลูกค้าสามารถเข้าไปค้นหาป้ายทะเบียนได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์รถโดนใจนะคะ โครงสร้างรถคันรถนะคะ สำหรับพิกัดของน้องเอนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่เรามีสี่สาขาทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ เงินเดือนเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ประวัติดีรายได้พอฟรีดาวน์ได้ตามที่แจ้งนะคะ สำหรับตัวรถรอบคันโดยรวมบอกเลยว่ารถสวยกิ๊กขาวฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ รถคันนี้ออกมานะคะ ปลายเดือนแล้วนะคะ ลูกค้าจด เดือนกรกฎานะคะ ปี สองพันสิบแปด เกือบเป็นปี สิบเก้า แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ รถวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ของแต่งครบชุด ในส่วนของนี่เลยค่ะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบ ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ถ้าคันไหนฟิล์มเสื่อมเราเปลี่ยนให้ใหม่ คันไหนฟิล์มสภาพดีอยู่ก็ไม่เปลี่ยนให้นะคะ ในส่วนของเบ้ามือจับนะคะ ก็เป็น นี่เลยค่ะ smart keyless นะคะ แค่เราถือกุญแจอยู่ในมือก็ปลดล็อกได้เลยนะจ๊ะ บันไดข้างมีให้ค่ะลูกค้า ไล่มาที่เลยรอบคันกันนะคะสำหรับคันนี้จะเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะคะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซล บี เจ็ด จ้า โดยรวมรอบคันลูกค้าจ๋ารถสวยแน่นอนค่ะ ตำหนิแทบหาไม่เจอเลยค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้มีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นตัวโฟวินค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ดูกันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้ช่วงล่างเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่งอะไรให้บ้างนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะแต่งโช้ค Profender นะคะ มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น เลยสำหรับช่วงล่างเราแต่งมาให้เราก็ไม่ถอดออกนะคะ ล้อสแปร์มีมาให้ครบค่ะลูกค้า ขึ้นเขาลงห้วยตอบโจทย์เลยสำหรับ รถครอบครัวคันนี้นะคะ ใครจะตั้งแคมป์ก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้านบนได้เลยนะคะ ด้านบนนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะคะ หรือว่ากางเต็นท์ข้างบนได้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นลูกค้าจ๋า ฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ในส่วนของหัวน็อตตามจุดต่างๆนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับลูกค้า คุณได้รถสวยเดิมแน่นอนนะคะ ถ้ารถที่ชนมาโดนมาหัวน็อตนะคะ เกลียวจะแตกไม่ได้เคลือบสนิทแบบนี้นะคะ แต่ของเรานี่เลยค่ะลูกค้า หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะคะ ฝาปิด มาดูฝาปิดกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตฝาปิดก็เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยงัดนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ค่ะ ภายในใหม่มากนะคะ เบาะแถวหลังค่ะ ถ้าไม่มีคนนั่งนะคะ สัมภาระเยอะก็เก็บแขวนไว้แบบนี้ได้เลยจ้า หรือถ้าเกิดคนเยอะนะคะ ก็ปลดลงมาได้นะคะ นี่เลยค่ะ เบาะ สองตอนหลังบอกเลยว่าแทบไม่มีคนนั่งกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้า ใครได้รถคันนี้ไปโชคดีมากๆนะคะ ราคานี้โฟวิลล้านกว่านะคะ ของเราขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห่างจากออกห้างป้ายแดงประมาณ ห้าแสน ค่ะลูกค้า อ่ะ ปิดกันต่อเดี๋ยวเราไปรอบคันกันต่อเลยจ้า นี่นะคะ ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองจ้า ไปต่อไปต่อจ้าลูกค้า นี่เลยค่ะ ร่องรอยการใช้งานนะคะ มีน้อยมากนะคะ คิ้วกันศาสตร์อ่ะ เดี๋ยวน้องเอจะมาดึงในส่วนของบานประตูทุกบานให้ดูกันนะคะ ว่ารถสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวดึงให้ดูได้ทุกบานเลยนะคะ ใครไม่สะดวกมานะคะ สามารถโทรตรงได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เบอร์นี้สามารถแอดเข้ามาได้นะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย นี่นะคะสำหรับขอบประตูนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะลูกค้า ขอบประตูเดิมอาร์คเดิมโรงงานนะคะ ถ้าพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ เวลาประกบชิ้นส่วนจะไม่ วงกลมจะไม่เสมอกันนะคะ ถ้ารถเดิมนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถมาดึงดูเองได้ หรือใครไม่มั่นใจนะคะ สามารถพาช่างมาดูได้นะคะ พาช่างมาดูได้เลยที่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปที่บานที่สองกันต่อเลยค่ะ ดึงให้ดูได้ทุกบานให้ลูกค้ามั่นใจไปเลยนะคะ ขอบประตูเดิมโรงงานนะคะ อาร์คเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ตรวจเจอนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมน้องเอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ลูกค้า ซูมให้ดูได้เลยในส่วนของอาร์คนะคะ อาร์คเดิมโรงงาน หัวน็อตประตูทุกบานก็เดิมๆค่ะลูกค้า ให้ดูได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตแผงประตูจ้ะ หัวน็อตแผงประตูนะคะ ลูกค้าเดิมๆทุกบานนะคะ ขอบประตูต่างๆสวยกิ๊กจ้ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ขอบประตูด้านซ้ายนะคะหน้า แข็งมากลูกค้าจ๋าฝั่งนี้ไม่มีใครดึงดูเลย นี่เลยค่ะสำหรับขอบประตูนะคะ ลูกค้าด้านซ้ายเดิมๆโรงงานนะคะ รับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะอาร์คเดิมๆประกบเดิมโรงงานนะคะ สนงสนิมไม่มีเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะสำหรับบานนี้มาดึงดูกัน นี่นี่นะคะ ลูกค้าเรียกได้ว่าทุกบานนะคะ ดึงดูได้หมดเลยจ้าเดิมๆโรงงานนะคะ ใครไม่สะดวกใจก็สามารถพาช่างเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่สำคัญรถทุกคันของเราผ่านการตรวจเว็บไซต์รถโดนใจลูกค้าสามารถเข้าไปสแกนกันได้นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ เข้าไปสแกนกันได้นะคะ เข้าไปค้นหากันได้ค่ะ โครงสร้างรถคานรถนะคะสำหรับภายในรถคันนี้ลูกค้าจ๋าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะ ภายในใหม่มากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode ประหยัดพลังงานถนนลื่นนะคะ มีให้หมดเลย ปุ่มแปลงไฟต่างๆ อุปกรณ์เสริมมีมาให้ครบนะคะถุงลมนิรภัยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เฉพาะด้านหน้านี่ก็สี่ลูกเข้าไปแล้วนะคะ ตรงพวงมาลัยหนึ่งลูก แก้มด้านขวาหนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้หนึ่งลูก แล้วก็แก้มด้านซ้ายหนึ่งลูก แล้วก็ด้านหลังนะคะ ปีกซ้ายปีกขวานะคะ ระบบความปลอดภัยมาเต็มเลยนะคะ ใครสนใจรถครอบครัวคันนี้นะคะ สายลุยขึ้นเขาลงห้วย นะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ สายท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จัดได้จัดเลยราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้คุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะ โตโยต้า โฟวิล นะคะ คันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ อ่ะ มาดูที่เบาะตอนหลังกันบ้างค่ะ สำหรับเบาะตอนหลังลูกค้าจ๋าแทบไม่มีคนนั่งเลยจริงๆนะคะ เบาะหนาๆตึงๆ รอยขาดรอยเย็บไม่มีลูกค้า นี่เลยจ้า ใหม่กิ๊กเลยนะคะ หัวน็อตแต้มสีโรงงานนะคะ แล้วก็ภายในก็ปุ่มแปลงไฟมีมาให้ตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ด้านล่างนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ ลูกค้าจ๋ามาดูความสวยความเดิมของตัวรถนะคะ ว่าจะจริงเหมือนที่น้องเอบอกหรือเปล่านะคะ ซูมมาใกล้ๆเลยค่ะน็อตสามตัวหน้านะคะ น็อตสามตัวแรกด้านหน้าต้องไม่มีรอยขยับนะคะสามตัวนี้สำคัญสุดเลยนะคะ ถ้ารถที่โดนมานะคะสามตัวนี้ต้อง โดนขันโดนขยับก่อนเลยนะคะ อันนี้ของเราเดิมๆนะคะ ในส่วนของคานด้านหน้าค่ะลูกค้า คานหน้าหัวน็อตไม่มีมีไม่มีเกลียวแตกนะคะ เดิมๆรหัสคาน R นะคะ รหัสคาน L นะคะ ซ้ายขวา นี่เลยจ้ะหัวน็อตคานด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยขยับจ้า ปีกนะคะ แก้มด้านขวาแก้มด้านซ้ายหัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้านี่ให้ดูได้เลยนะคะ จุดสำคัญสำคัญต่างๆของตัวรถก็คือคงสภาพเดิมนะคะ รถทำการตรวจเช็คนะคะ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบตเตอรี่เช็คให้แล้วจ้ะ แผ่นเพจค่ะลูกค้าแผ่นเพจเดิมๆไม่มีรอยงัดรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสวยกิ๊กค่ะลูกค้าซูมให้ดูได้เลยนะคะ สนงสนิมแทบหาไม่เจอเลยลูกค้าจ๋า นี่เลยค่ะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ สองปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ในส่วนของรถใหญ่ค่ะ นี่นะคะ หัวน็อตตามจุดต่างๆ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ มั่นใจได้ลูกค้าที่ดูออนไลน์ไม่สะดวกมานะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ ของเรานะคะ ถ้าเซ็นสัญญาผ่านไม่สะดวกมารับรถเราบริการส่งให้ ถ้ารถไม่สวยลูกค้าไม่ต้องเซ็นรับนะคะ ถ้าไม่ตรงปก ไม่ต้องเซ็นรับสัญญาไม่เกิดเราเอารถกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่ารถเราสวยแน่นอน เพราะว่าถ้าส่งรถไปไม่สวยมันเสียเวลานะคะ ถ้าเอากลับเสียค่าใช้จ่ายด้วย อันนี้ในส่วนของฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ โลโก้โตโยต้าแผ่นกันความร้อนลูกค้าจ๋าให้ดูสภาพก่อนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยเปื่อยใดๆทั้งสิ้น นี่นะคะ อาร์คเดิมโรงงานทุกจุดค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ สองจุดสี่ วี ขับ สี่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เงื่อนไขการออกรถเดือนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจองเข้าบัญชีบริษัท สามพัน บาท ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ธนาคารทั้งหมด สิบ แบงค์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีธนชาติเกียรตินาคิน ไทยพาณิชย์ ทิสโก้ โอริโคนะคะ เราจะเลือกจากเอกสารผู้ซื้อเป็นเกณฑ์นะคะ เครดิตและเอกสารเป็นเกณฑ์นะคะ ในการเลือกแบงค์ให้ลูกค้า ลูกค้าจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ เราฝากเซ็นได้ทุกจังหวัดเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน เราจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารทุกจังหวัดนะคะ ไปเซ็นให้ถึงบ้านนั่งสวยๆ เตรียมเอกสารรอได้เลยนะคะ เอกสารครบ สาม วันอนุมัติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็บริการ ส่งรถให้ถึงบ้านนะจ๊ะลูกค้าจ๋า โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จอง สามพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย เช็ครถ สามสิบ จุดเบื้องต้นนะคะ โดยทีมช่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็ออกรถไปแล้วยังนำรถกลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ วิ่งไป หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ เอารถกลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะคะ โทรนัดก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน และเรายังมีในส่วนของการ์ดนะคะ Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานลูกค้าจ๋า ใครที่ออกรถกับเราไปนะคะ เรามีการ์ดให้ ไฟแตกนะคะ ล้อเสียงดังเข้าไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลย เราไม่คิดค่าแรงจ้า เพราะฉะนั้นตัดสินใจกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะออกรถคันนี้นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีจนถึง หกสิบสี่ ปีนะคะ สามารถมาออกรถคันนี้ได้นะคะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ อายุงาน อายุงาน หก เดือนขึ้นนะคะ อายุงาน หก เดือนขึ้น <coughs> ถ้าอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ พ่อแม่ต้องค้ำนะคะ พ่อแม่ต้องค้ำ แต่ถ้าเป็นข้าราชการพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีก็เป็นเคส by เคสนะคะ ในส่วนของ เอกสารเราสามารถปรึกษาโดยตรงที่เซลล์เอได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะจ๊ะ สามารถปรึกษาส่วนตัวได้เลยในส่วนของเอกสารนะคะ ลูกค้า ติดขัดตรงไหนนะคะ ทักมาคุยกันก่อนเงินดาวน์ยอดจัดยอดผ่อนขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเป็นเกณฑ์นะคะ ประวัติดีรายได้พอดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ ประวัติดีรายได้พอ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า นะคะ มี สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ว่าอยากผ่อนยาวหรือผ่อนสั้นขนาดไหนนะคะ ดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนะคะ กฎหมายใหม่ลูกค้าขับไปแล้วอยากปิดนะคะ สามารถเช็คดอกเบี้ยได้เลยนะคะ ยอดปิดว่าลดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ สนใจรถคันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ สามารถมาออกกับเซลล์เอได้นะคะ มีสี่สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ อย่าลืมยกหูกันมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก จ้า